เราไม่เคยหลายใจนะ ส่วนมาก จะหลายขวด
วิสกี้เราไม่เมากันไม่กลับวิสกี้วิสกี้ตอนนี้เมาอยู่ในคลับวิสกี้วิสกี้ว่ายังไงนะครับวิสกี้วิสกี้เอาแก้วมาชนนะครับ three two one go เอาให้เมากระจาย oh three two one go เมาแบบว่าเป็นคืนสุดท้าย three two one go ยังไม่อยากจะเช็คบิล three two one go เห็นจะเดินมาเหล็กจัดฟันตัวเล็กๆปากชมพูให้เป็นกระจับออเดอร์ตรงตรงสเปคไม่ได้ไลน์แล้วพี่ไม่กลับดู this dance all them shake กินโปรเดียวเน้นหมอกที่กลับ ดูเวลาเองนะครับ มันเที่ยงคืนแล้วนะไอ้สัตว์อ่ะ วิสกี้วิสกี้เราไม่เมาก็ไม่กลับวิสกี้วิสกี้ตอนนี้เมาอยู่ในคลับวิสกี้วิสกี้มายังไงนะครับวิสกี้วิสกี้เอาแก้วมาชนนะครับ